ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่ทานยูมิโกไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวได้ค่ะ
ชื่อปาริชาติอุตสาหพงศ์ค่ะ มีปัญหาส่วนตัวก็คืออ่าเรื่องอื่นไม่มี มีแค่มีเป็นถุงน้ำข้างขวา เป็นมาตั้งแต่ปีห้าสาม
อ่าฮะ
แล้วก็ตรวจตรวจทำเมมโมแกรมทำอัลตราซาวด์ทุกปี จะมีตรวจประจำปีทุกปี ก็อ่าล่าสุดตรวจไปเมื่อวันที่สิบหกตุลาหกศูนย์
ค่ะ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้จักยูมิโก กินยูมิโกไปสี่ซอง
ค่ะ
แล้วก่อนที่ก่อนหน้านั้นก็คลำดูมันก็ยังอยู่ เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นข้างขวา แล้วทีนี้มันขึ้นมาอีกแถบหนึ่งคือข้างซ้ายเป็นเม็ดเรียงเลย
ค่ะ
อ่า อันนี้เห็นจากเมมโมแกรมทางอัลตราซาวด์เห็นหมดเลย
โอ้โหเม็ดใหญ่แค่ไหนคะ
อ่า ข้างขวาจะ ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด มิล
ศูนย์จุดแปด มิล
ไม่ถึงเซน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเรียงกันเลย
ค่ะ กี่เม็ดคะ
อ่า เป็นแถบเลย
โอ้โห
เป็นแถบเป็นเป็นเป็นติดติดกันเลย แล้วทีนี้ก็ก่อน
ค่ะ
เพราะว่ารู้รู้จักยูมิโกคือช้า คือรู้แต่ยังไม่ทันทาน
ค่ะ
แล้วทีนี้พอสั่งพอสั่งมามันก็ช้าแล้วเนาะก่อนจะไปประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งก็ทานไปสี่ซอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ก็คำนะ ก่อนที่จะทานก็คำมันก็ยังอยู่ แล้วพอทานไปสี่ซองก็วันที่สิบหกก็ไปทำอัลตราซาวด์ไปเมมโมแกรม
ค่ะ ค่ะ
ผลออกมาหมอบอกว่ามันหายไปหมดแล้ว
หายหายไปเลยเหรอคะ
หายไปเลยไม่มีเลยจากอัลตราซาวด์จากเมมโมแกรมไม่เหลือเลย
เอ่อทานแค่ยูมิโกะอย่างเดียว
ใช่
โอ้โห
แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องออกกำลังกายส่วนหนึ่งต้องมีหลายอย่างควบคู่กันไป แต่ที่เห็นชัดๆ
ค่ะ
แต่ที่เราเห็นคือที่ผ่านมา เราก็ทำเหมือนเดิม แต่มันก็ยังไม่หายไปไหน
อ่าฮะ
แค่แค่มาเพิ่มคือแค่ทานยูมิโกสีซองนั่นแหละ
โอ้จากปีห้าสามมาปีหกศูนย์เจ็ดปีเลยเหรอคะที่เป็น
ใช่ ใช่ตรวจทุกปีถุงน้ำใช่ใช่
ถุงน้ำ ซีสต์ใช่ไหมคะ อ่าหรือตอน
ไม่ใช่เนื้องอกเป็นแค่ถุงน้ำ
อ๋อต้องผ่าไหมคะ
ไม่ผ่าค่ะ ถ้ายังไม่ถึงสองเซนเขาก็จะไม่ทำอะไร ไม่ดูดไม่อะไร
อ๋อ
ถ้าถ้าสองเซนเขาถึงจะเอาไปตรวจ
อ๋อ
ดูดเอาน้ำไปตรวจดูว่ามันคืออะไร มันจะกลายโตขึ้นไหม
ค่ะแต่ตอนนี้สบายใจแล้วใช่ไหมคะคือหายไปเลย
สบายที่สุดในโลก <laughs> ค่ะ
เอ้ ยขอบคุณยูมิโกค่ะ
ขอบคุณยูมิโกะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ